สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณ นำเสนอแอปพลิเคชันดีๆและเรื่องการเงิน วันนี้เราอยู่ที่แอปพลิเคชัน K-My Funds เมื่อวานนี้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามมาว่า เราจะซื้อ โทษทีผิดอีกแล้ว เราจะขายกองทุนรวมในแอปพลิเคชัน K-My Fund ยังไง ผมก็เลยไปทำคลิปมารีวิว แบบ เข้าใจง่าย หนึ่งก็คือหลังจากที่เราล็อกอินเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้ว ก็จะมียอด My Portfolio อยู่ตรงกลางเมนู เราคลิกเมนูซ้ายที่เขียนว่า My Investment เมนูซ้ายข้างบน เสร็จปุ๊บเราก็จะดูว่ากองทุนตัวไหนที่เราต้องการขาย แนะนำให้ขายตัวที่ได้กำไรนะครับ ตัวที่แดงๆอย่าไปขายขาดทุนนะฮะ ในที่นี้ผมก็คิดว่าผมจะขายกองทุน KUSA -A วงเล็บ D Dog ที่มีปันผล ซึ่งตอนนี้มันขึ้นไปมากแล้วช่วงนี้มันลงมานิดนึง เดิมกำไรเป็นหมื่น ตอนนี้กำไรเหลือไม่ถึงหมื่นแล้วต้องรีบขาย <laughs> ในคลิปนี้ผมก็เปิดไปดู KUSA USX NDQ นิดนึง อันนี้เป็นผลประกอบการส่วนตัว <laughs> ปีที่แล้วก็ปันผล บวก มูลค่าที่เพิ่มเกือบ 30% เวลาเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้ครับ ตรงกลางเมนูข้างล่างเขียนว่าขาย นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเข้ามา หลังจากที่เรา เข้ามาหน้านี้แล้วที่เป็นเมนู My Investment ข้างบนซ้ายมือ เราก็จะดูเนี่ยทั้งหมดพอร์ตก็มีทั้งติดลบทั้งบวก ผมคิดว่าในที่นี้ผมจะขายอย่างที่กล่าวไปแล้ว KUSA วงเล็บ D-Doc ซึ่งมีปันผล เราขายสัก 2,000 บาท คิดว่า ก็กดเมนูขายข้างล่าง เมนูขายที่อยู่ตรงกลาง ข้างล่างจะมีอยู่ 5 เมนู เรากดเมนูที่อยู่ตรงกลาง ที่เขียนว่าขออายขายนั่นแหละครับ เขาก็จะถามว่ากองทุนเปิดทั่วไปใช่ไหมที่เราจะขาย แล้วก็เลือกกองทุน ผมก็ไปเลือก KUSA -A วงเล็บ D-Doc นะ แล้วเขาก็จะให้ใส่จำนวนเงิน ข้างบนที่ผมเบลอไว้ก็เป็นเลขที่บัญชีของผมกับชื่อสาขา อันนี้เราก็คิดว่าลองขายสัก 2,000 บาทให้ท่านผู้ชมได้ดูกระบวนการ สำหรับท่านใดที่จะไปทำด้วยตัวเองจะได้ง่าย ผมคิดว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการดูวิดีโอแล้วทำตามแล้วล่ะ เหมือนทำอาหารดูวิดีโอใน YouTube แล้วทำตามนี่ง่ายมากกว่า <laughs> ง่ายกว่าจะไปดูส่วนผสมกี่ช้อนชากี่ช้อนโต๊ะ นี่ อันนี้ง่ายกว่าเยอะ ทีนี้ว่า มาว่ากันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมพักคลิปไปแป๊บหนึ่ง พอดีมีคนเดินเข้ามา ทีนี้ว่าอันนี้หลังจากที่เรา ใส่ยอดเงินแล้ว มันก็จะขึ้นไปหน้าต่อไปยืนยันการทำธุรกรรม อันนี้ ผมก็ ตัดคลิปให้ยาวหน่อยเผื่อบรรยาย มันก็เลยดูจะนานไปนิดนึง มาแล้วยอดเงิน 2,000 แล้วก็พิมพ์ใส่กรอกไปเลยเรา จะถอนเท่าไหร่เขาให้ใส่เป็นยอดจำนวนเงินเราไม่ต้องใส่เป็นยอด จำนวน หน่วยลงทุนเดี๋ยวเขาจัดสรรให้เองสมมุติเราถอน 2,000 เหมือนถอนเงินธนาคารธรรมดาครับเนี่ยเขาก็บอกยืนยันใช่ไหม เนี่ย เขียนว่าอะไรผม ตัวเล็กเหลือเกิน พอเสร็จปุ๊บ ก็ พอยืนยันการทำรายการเสร็จก็จะมาที่หน้านี้ เขาก็จะแจ้งว่าคำสั่งจะมีผลวันไหน โดยหลักการก็คือมีผลวันทำการถัดไปของธนาคาร ซึ่งช่วงที่ผมอัดคลิปนี้เป็นวันหยุดวันมาฆบูชา ก็เลยยังไม่มีผลแต่ว่ากระบวนการได้เริ่มต้นแล้ว นี้มันก็จะมาหน้านี้ เขาจะบอกว่าเราขาย 2,000 บาทคำสั่งมีผลวันไหน เงินเข้าบัญชีไหนของเรา วันที่รับเงินนี่เขาบอกเสร็จสรรพเลยวันที่รับเงิน เนี่ย เพราะฉะนั้นขายง่ายครับไอ้หาตังค์นะมันยากมันใช้เวลานานแต่เวลาจะใช้ตังค์เนี่ยหรือขายเนี่ยมัน เอาตังค์มาใช้ มันง่าย ใครบอกยาก เอาตังค์มาใช้นี่มันง่ายแต่ตอนหานะมันยากใช้เวลานาน ทีนี้ก็มา คำสั่งมีผลแล้ว เห็นไหมเขาบอกคำสั่งมีผล 2,000 บาทวันที่ 1 มีนาคม 1 เดือน 2 2521 ไม่ใช่ดิ แอปตัวมันเล็ก 2521 นั่นแหละ ผมก็จะบอกแค่นี้แล้วไงเพราะเราก็จะมาหน้าเราก็กลับมาหน้าของ My Investment เมนูข้างบนซ้ายมือสุดหลังจากที่เราทำธุรกรรมตรงนี้แล้วเขาก็จะบอกเห็นไหมมีป้ายเขียนว่ารอจัดสรร รอจัดสรรป้ายพื้นสีเหลืองๆตัวหนังสือสีดำนะฮะ นั่นแหละ KUSA -A วงเล็บ D ด็อกรอจัดสรรแสดงว่ากระบวนการที่เราได้ทำเสร็จไปเปราะหนึ่งแล้ว เหลือแต่วันที่ 1 มีนาคมตามที่เขาแจ้งว่าคำสั่งจะมีผลนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้พอเดี๋ยวยาวไป อย่าลืมกดติดตามช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณเป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ